จังหวัดศรีสะเกษยกระดับอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นรองรับสังคมผู้สูงอายุให้ครอบคลุมทั้ง 22 อำเภอ วันนี้ครับที่ห้องประชุมพิกุลทอง โรงแรมพรหมพิมานอำเภอเมืองศรีสะเกษนางสาวชนมณัฐรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรที่ดูแลรับผิดชอบงานดูแลผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 22 อำเภอ 260 ตำบล อีกทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมให้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถรองรับสังคมผู้สูงวัยได้อย่างมีคุณภาพ จึงได้จัดอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุขั้นกลางจำนวน 90 ชั่วโมงของกรมอนามัย ให้แก่อาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น หรือผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตร การดูแลผู้สูงอายุขั้นกลาง 70 ชั่วโมง เป็นการเติมเต็มความรู้และทักษะปฏิบัติงานแก่อาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น ในการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่ และเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุทั้ง 3 กลุ่มได้อย่างเป็นอย่างดี เป็นต้นว่ากลุ่มผู้สูงอายุติดสังคม กลุ่มผู้สูงอายุติดบ้าน และกลุ่มผู้สูงอายุติดเตียง ปัจจุบันนี้นะครับประเทศไทยได้ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างชัดเจน จึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ และได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างถูกต้องตามหลักการแพทย์ จังหวัดศรีสะเกษโดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จังหวัดศรีสะเกษจึงได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ขึ้น เพื่อมุ่งพัฒนาศักยภาพบุคลากรที่รับผิดชอบงานดูแลผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงได้พัฒนาศักยภาพบุคลากรผู้ดูแลผู้สูงอายุโดยตรงในแต่ละท้องถิ่นจำนวน 4 รุ่น โดยรุ่นนี้ครับจัดเป็นรุ่นที่ 3 ครับกำหนดจัดฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติระหว่างวันที่ 13 ถึง 21 พฤษภาคม 2568 จำนวน 55 คน และรุ่นที่ 4 ครับจัดอบรมระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 ซึ่งทั้ง 4 รุ่นมีผู้ที่เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น 216 คนจากทั้งหมด 22 อำเภอ 260 ตำบล กิตภัทร กล้วยนิดข่าว สุพิชัยราชสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน